สวัสดีค่ะกองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือกองทัพภาคที่สามส่วนหน้าขอรายงานผลการปฏิบัติประจำวันที่ เจ็ด มีนาคม สองพันห้าร้อยหกสิบสี่ มีดังนี้ค่ะ
คุณภาพอากาศในวันนี้ภาคเหนือมีอากาศร้อนกับมีฟ้าหลัวในตอนกลางวันและมีอากาศร้อนจัดบางพื้นที่โดยมีฝนตกเล็กน้อยบางแห่งอุณหภูมิต่ำสุด สิบห้าถึงยี่สิบสี่ องศาเซลเซียสอุณหภูมิสูงสุด สามสิบสี่ถึงสี่สิบ องศาเซลเซียสคุณภาพอากาศ พี เอ็ม สองจุดห้า อยู่ที่ ยี่สิบสามถึงสองร้อยแปดสิบห้า ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตร พี เอ็ม สิบ อยู่ที่ เจ็ดสิบสองถึงสามร้อย ไมโครกรัมต่อลูกบาศก์เมตรและ เอ คิว ไอ อยู่ที่ ยี่สิบสามถึงสามร้อยเก้าสิบห้า คุณภาพอากาศโดยรวมอยู่ในระดับดีมากถึงเริ่มมีผลกระทบต่อสุขภาพโดยจังหวัดที่มีคุณภาพอากาศมีผลกระทบต่อสุขภาพได้แก่ตำบลจองคำอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนตำบลเวียงพังคำอำเภอแม่สายจังหวัดเชียงรายและตำบลช้างเผือกอำเภอเมืองจังหวัดเชียงใหม่จากการตรวจสอบจุดความร้อนในพื้นที่ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือในวันนี้พบ หนึ่งพันสี่ร้อยเก้าสิบหก จุดพบจุดความร้อนเพิ่มขึ้นจากปีที่ผ่านมาถึง หกร้อยยี่สิบหก จุดซึ่งอยู่ในป่าอนุรักษ์ แปดร้อยสี่สิบสอง จุดเขตสปก สี่สิบแปด จุดป่าสงวน ห้าร้อยหนึ่ง จุดริมทาง สอง จุดพื้นที่การเกษตร ห้าสิบห้า จุดชุมชนและอื่นๆ สี่สิบแปด จุดโดยพบมากที่สุดคือจังหวัดแม่ฮ่องสอน สี่ร้อยสาม จุดจังหวัดลำปาง สองร้อยเก้าสิบเอ็ด จุดและจังหวัดเชียงใหม่ สองร้อยสิบเก้า จุดตามลำดับส่วนการปฏิบัติงานในวันนี้พลตรีถนัดพลโกสัยเสวีรองแม่ทัพภาคที่สามในฐานะรองผู้บัญชาการกองบัญชาการควบคุมสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองภาคเหนือกองทัพภาคที่สามส่วนหน้าได้ประชุมติดตามสถานการณ์ไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองร่วมกับหน่วยงานที่เกี่ยวข้องร่วมจัดแผนร่วมกันในการเตรียมความพร้อมปฏิบัติงานเนื่องจากสถานการณ์หมอกควันในพื้นที่ สิบเจ็ด จังหวัดภาคเหนือมีผลกระทบกับประชาชนกรมป้องกันและบรรเทาสาธารณภัยทำการฝึกซ้อมการรับส่งผู้ป่วยทางอากาศโดยเครื่องบิน เค เอ สามสิบสอง ณ สนามอาคารยอดทัพบันเทิงกองพลทหารราบที่เจ็ดจังหวัดเชียงใหม่และประสานกรมฝนหลวงและการบินเกษตรร่วมกับกระทรวงทรัพยากรธรรมชาติและสิ่งแวดล้อมจัดเฮลิคอปเตอร์ เอ เอส สามห้าศูนย์ บี ทู จำนวนสองลำปฏิบัติการควบคุมไฟป่าในพื้นที่อำเภอบ้านโฮ่งจังหวัดลำพูนศูนย์ส่งเสริมการควบคุมไฟป่าภาคตะวันออกเฉียงเหนือที่สองมุกดาหารเข้าควบคุมดับไฟป่าตำบลแม่ทะอำเภอแม่ทะจังหวัดลำปางพื้นที่ความเสียหายประมาณห้าไร่โดยตรวจพบหลักฐานของกลางต้นเหตุในการลักลอบเผาป่าในพื้นที่มณฑลบกที่สามสิบสามร่วมกับหน่วยควบคุมไฟป่าภูพิงหน่วยพิทักษ์อุทยานทปสามน้ำตกแม่สาและกลุ่มราษฎรบ้านแม่แมะจัดกิจกรรมทำแนวกันภัยจากไฟป่าตำบลแม่แรมอำเภอแม่ริมจังหวัดเชียงใหม่ซึ่งมีพื้นที่อยู่ในแนวเขตอุทยานแห่งชาติดอยสุเทพปุยหน่วยเฉพาะกิจกรมทหารราบที่เจ็ดนำกำลังพลและรถบรรทุกน้ำบูรณาการร่วมกับหน่วยงานในพื้นที่ดำเนินการฉีดพ่นละอองน้ำเพิ่มความชุ่มชื้นลดฝุ่นละอองและมลภาวะทางอากาศในพื้นที่ชุมชนณหนองจองคำตำบลจองคำอำเภอเมืองจังหวัดแม่ฮ่องสอนประชุมวางแผนหาแนวทางการแก้ไขปัญหาไฟป่าหมอกควันและฝุ่นละอองขนาดเล็กจำนวนหนึ่งครั้งการประชาสัมพันธ์สร้างความเข้าใจในการป้องกันแก้ไขปัญหาไฟป่าและหมอกควันจำนวนสามครั้งการดำเนินการควบคุมไฟไหม้ในพื้นที่ต่างๆจำนวน สี่สิบแปด ครั้งการสร้างแนวกันไฟเพื่อป้องกันไฟป่าจำนวนสามครั้งการลาดตระเวนป้องปรามและป้องกันผู้ลักลอบเผาป่าจำนวนสามครั้งฉีดพ่นละอองน้ำเพิ่มความชุ่มชื้นในอากาศลดฝุ่นละอองขนาดเล็กจำนวนสามครั้ง
ในวันนี้ค่าคุณภาพอากาศของจังหวัดเชียงใหม่เริ่มมีคุณภาพอากาศที่สูงขึ้นและก็มีแนวโน้มที่จะสูงขึ้นประมาณสองวันนะครับแล้วหลังจากนั้นนะครับก็จะ มีค่าคุณภาพอากาศที่ลดลงเนื่องจากเราจะเนื่องจากลมจะมีการเปลี่ยนทิศทางนะครับในช่วงนี้ก็ขอแจ้งเตือนให้พี่น้องประชาชนได้มีการสวมหน้ากากและก็งดออกกำลังกายกลางแจ้งนะครับสำหรับผู้ป่วยนะครับที่ได้ มีโรคประจำตัวนะครับก็ขอให้ท่านได้ใช้บริการ safety zone นะครับที่อยู่ในพื้นที่ของจังหวัดเชียงใหม่นะครับทั้ง ยี่สิบห้า อำเภอโดยเฉพาะในพื้นที่ของทุกอมทนะครับก็จะมีการจัดทำ safety zone นะครับให้พี่น้องได้ไปพักผ่อนนะครับแล้วก็ในช่วงของ ในเมืองนะครับก็จะมีการ รดน้ำนะครับสร้างความชุ่มชื้นในพื้นที่เพื่อที่จะ ลดฝุ่นละอองและก็การฟุ้งกระจายให้ฝุ่นละอองลดลงต่อไปครับ